สวัสดีครับทุกท่านวันนี้พบกับผม crazykornoni นะครับอยู่กับเกมมือถือนะครับผม Memories of Wilderness นะครับผมใช่ป่าวะใช่แหละ นะครับก็เป็นเกมของจีนใช่ไหมภาษาจีนกันมาเลยทีเดียวเชียวนะครับเดี๋ยวเราไปดูระบบเกมข้างในกันดีกว่าไปมั่วกันนะครับผมไป เอาละครับเข้าเกมมาแล้วนะครับก็จีนจ๋ากันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมก็ภาพน่ารักดี นะครับก็การเล่นเรามาที่อะไรวะ นี่ครับ set set out ใช่ไหม เออแล้วมาที่ set out ตรงนี้นะครับผม นะครับก็เป็นแบบนี้ นะครับก็คือในเรื่องของการเล่นนะครับผมเรากดคลิกเข้าไปที่นี่ อ่านะครับมันจะขึ้นไปคล้ายๆเหมือนหอคอยเนาะ นะครับเราก็เล่นเลยนะครับผมด่านที่ อ่ะเก็บรางวัลนิดนึง นะครับอ่ะด่านที่เราติดอยู่ก็ไปครับผมกดเล่นเลยนะครับตัวเกมมี auto ให้นะครับเพราะว่าเกมนี้แค่ up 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 ให้เก่งแล้วก็ อ่าอ่าผ่านด่านเอานะครับเพราะเกมมันมีแค่กด skill แค่นั้นนอกนั้นมัน auto เองเลย นะครับผมแค่นั้นเองนะครับเนี่ย เห็นไหมแต่นี้ผมเปิด auto ไว้นะ อืม นะครับเห็นไหมมีแค่กด skill แบบนี้ ชิงชิงพวกนี้แค่นั้น ทำให้ตัวละครเก่งก็จบนะครับผมตามนี้เลย ชิงเป็นเกมคล้ายๆรวบรวมสาวๆอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะฮะ เฮ้ย ไปด้วยกระทะเอาให้ไง อะไรประมาณนี้แนวแนวนี้นะครับผม โอเค นะก็เล่นง่ายแสนสบายนะครับตามนี้เลย อ่ะก็เล่นไปเรื่อยๆๆนะครับส่วนการ ตั้งทีมครับเรามาที่ทีมตรงนี้นะครับผมกดปุ๊บ นะครับผมก็กดเลยนะครับผมว่า จะเอาใครลงนู่นนี่ไหมแต่ตอนนี้มีตัวละครแค่นี้นะครับหรือถ้าขี้เกียจก็กดปุ่มนี้นะครับมันจะ auto ให้ นะครับตัวละครที่ดีที่สุด นะครับผมซึ่งตอนนี้ก็มีแค่นั้น นะก็มีหลายมีเซตหลายทีมนะ เออแล้วก็จบนะแค่นั้นเอง โอเคส่วนอื่นๆก็จะเป็นพวกเนี่ยกดเข้ามานะครับผมก็จะมีพวกคอลเลกชันสาวๆซะส่วนใหญ่ เออนะครับซะส่วนใหญ่นะ <laughs> นะครับก็เข้าไปอัปเกรด นะครับผม อัปเกรดอะไรนะครับนี่อัปเกรดเลเวลนะครับผมอัดเข้าไปเลย ตัวนี้นะครับถือกระทะโจมตีศัตรูเขาอย่างเฟี้ยวนะครับผมแล้วก็ปลดล็อก limit level นะครับ <coughs> แค่นั้น นะครับผมทำแค่นี้เองส่วน skill ก็ น่าจะเป็นนี้ป่ะไม่ใช่ นะครับผมแค่นั้นเองครับส่วนอันนี้ก็เป็นพวกเพิ่มดาวนะครับ ก็ต้องมีของนิดนึง นั่นนี้คืออะไรนะครับคือ item อ่านะครับใส่เข้าไป นะครับแล้วก็ อันนี้เหมือนจะเป็น rune เดานะเพราะอ่านไม่ออกนะครับตามหลักของเกมก็น่าจะมีส่วนนี้ไม่รู้ครับผม <laughs> นะสามารถส่องได้นี่เป็นไงเดี๋ยวมันละ ตามนี้เลยนะครับหนังสือก็บ่งบอกในเรื่องของพวก status ประวัตินู่นนี่เสียง ฟังเอานะครับตามนี้นะจ๊ะ โอเคมีเปลี่ยนอะไรได้ด้วยไม่รู้ตรงนี้แต่ไม่รู้ทำอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะเป็นการบ่งบอกว่า ท่านี้เป็นท่าอะไรหรือเปล่าไม่รู้นะครับตามนี้เลย อ่านไม่ออกนี่มั่วจัดจัดเลยบอกให้เลย นะครับผม โอเคอันนี้คืออะไร แสดงเทมเราไม่มีอะไร แล้วก็ในเรื่องของเวลานะครับไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เลยซะส่วนใหญ่ นะครับหรือจะไปเมืองอื่นอ่าก็ต้องรอให้ผ่านตรงนี้ก่อนนะครับผม ส่วนนี้คืออะไรนะครับมันคือตรงนี้ อ่า Explorer นะครับผมเป็น Adventure นะครับก็ไว้แบบคล้ายๆแบบ หาของอ่าเดี๋ยวไปดูกัน โอเคครับผมมาแล้วก็คือ คุณหาสมบัติอ่ะ <coughs> นะครับเนี่ย อันนี้ก็คงเป็นวิธีการก็กดเลยจิ้มเลย ได้ปะวะ <coughs> ตอนนั้นมันสอนไงวะกดนี่ปุ๊บ อันนี้ไม่ใช่ อ่ายังไงวะลืม ตอนนั้นมันสอนอยู่ <laughs> งงงอยู่ มีระเบิดมือด้วย ระเบิดมือ บวกใช่ไหม อ่ะมา อ๋อต้องเป็นพื้นที่แบบนี้นะครับสีสีสีนี้ นี่แล้วกดอย่างเงี้ยเออนะครับแล้วก็เก็บของนะครับเข้าไปสู้กับศัตรูนะครับผมซึ่งก็ ใช้ skill อะไรก็ได้นะครับเนี่ยมันจะมี skill ของตัวละครแต่ละตัวเนาะ ก็กดเข้าไปเลยครับผม นี่เอามาโจมตี ตู้มอะไรอย่างเงี้ยอืม แค่นั้นเอง ส่วนอันนี้ก็เหมือนกัน เฮ้ยอ่ะ อ๋อมี buff ใช่ไหม อืมใช่ เนี่ยฮะก็แค่นี้เองอันนี้เป็นระบบคล้ายๆเหมือนระบบอีกระบบหนึ่งอะเอาไว้หาของ ก็เท่านั้นเองนะครับผม โจมตีไปเลยก็ได้หัวเข้าให้ จบข่าวครับผมว้าว นะครับหาทางออกได้ ก็ กดรับของไปนู่นนี่ แค่นั้นเองครับผมโคตระง่ายใช่ไหม <laughs> แค่นี้เองนะครับแล้วก็ มาที่ด่านต่อไปนะครับก็คือทำไปเรื่อยๆๆ ประมาณนั้น โอเคมีดาวอะไรด้วยนู่นนั่นนี่นะครับก็ก็เนี่ยที่ที่รู้นะครับที่มีระบบที่รู้ตามนั้นเลย นะฮะ ส่วนอื่นๆก็เป็นพวก ภารกิจนะครับอย่างที่ผมกดเข้ามาเนี่ยมารับของ นะครับไม่มีอะไรมากมาย นะครับผมตามนี้เนาะ จากนั้นเรามาดูระบบอื่นกันบ้างนะครับผมซึ่งก็ไม่รู้มันคืออะไรอ่ะอันนี้เป็น shop นะครับผมข้ามเข้าไปดูก่อนแล้วกัน นะครับก็มีพวกนี้นิดๆหน่อยๆเออนะครับตามนี้นะครับแล้วก็อันนี้เป็นอะไร ไม่รู้นะครับผม บอกเลยว่าไม่รู้ ให้ดูเป็นคร่าวๆว่ามันคืออะไร item หรืออะไรหรือเปล่า นะครับมีคล้ายของเอาไปตีบวกด้วยนะ อ่ะกดสักทีหนึ่งอ่าตีบวกใช่ไหม อืมครับก็ก็ตามนี้ นะครับแล้วก็มีต่อเลย บิโก้ไม่ใช่ก็เป็นพวก ขาย นะครับ นี่เราไม่ขาย ต่อมาเป็น แอนิเมชันนะครับผมเนื้อเรื่อง ซี จี นะครับใครชอบสายนี้ก็ตามนี้ได้เลยนะ อันนี้ยังล็อกอยู่ นี่ผมไม่รู้คืออะไร เอามีลดเลเวลด้วย อืมโอเคลดเลเวลได้นะครับสำหรับตัวที่ไม่ใช้นะครับผม Recruit นะครับตัวนี้เป็นคร่าวๆนะครับน่าจะเป็นการเปิดกาชาปองนี่เป็นไง กาชาปองเกมนี้นะครับผมก็อ่ะลองเปิดให้ดูเลยแล้วกันมีแค่สองใบนะ เฮ้ยเป็นยังไง กดดินี่กดนั่งเลยปุ๊บ นี่ก็ได้ ชุบ จบกันเนี่ยก็เป็นเศษ นะครับก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวา มุ้งยุปิ้งนะครับเท่าไหร่เฮ้ยโอ้โหน่ารักอะน้องคนนี้เออดีครับเออ อืม เดี๋ยวใครก็ไม่รู้ต้องการน้องก็ดีเว้ย โอเคตามนี้นะครับผม แล้วก็ members ก็คือพวก ทีมเรา นะครับตามนี้ ทุกที่ยังไม่มีก็เข้ามาดูได้น่ารักแต่ละตัว นะครับงานดีครับผมบอกได้เลยว่างานดีจัดๆนะครับ โอเคตามนี้นะ แล้วก็อันบนสุดมันกดไม่ได้นะครับผมนอกนั้นก็คงจะเป็นภารกิจ ต่างๆนะครับ Hunting Hunter นั่นนั่นนี่โอเค นะครับผมอันนี้ก็เป็นในเรื่องของ status ตัวละครเนาะ ชื่อ เปลี่ยน ชื่อเปลี่ยนตัวละครได้ด้วย นะครับชอบใครชอบใครก็เอาขึ้นจอได้ ก็ประมาณนี้แล้วกัน นะฮะอ่ามีตรงนี้อีกลืมนะครับผมมีเรื่องของ อ่านี่ของรางวัลดูไปแล้วนะครับก็ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่แถวๆนี้แหละ นะครับพวก รับของรางวัลภารกิจรายวันนู่นนั่นนี่ นะครับมีกระเป๋ามีสตรอใช่ไหม ใช่ นะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือเป็นอย่างนี้แล้วกัน อ่ะมีรับของรางวัลด้วยนะ อันนี้มีตั๋วว่ะ เปิดดีครับตั๋วมาก็ต้องเปิดดีครับมีตั๋วสิบว่ะ วี เอส อาร์ ด้วย นักร้อง ตามนี้นะครับผมอ่ะก่อน setting ก่อนมีแค่นี้นะครับไม่มีอะไรเลยแล้วก่อนจากกันไปครับผมไป recruit กัน อืมแนวแนวยุสวา มีสิบเอ็ดอันนะครับ เฮ้ยใช้ได้เนี่ยคนนี้ อ่ะมาน้องนี่ต้องได้แล้วสักสักตัวนึง เอ้ยเชื่อ นี่ไงเล่าต้องมาของเนี้ย ดีเฮ้ยไม่สนใจเว้ย ไม่หุ่นยนต์นิ่งแล้วใหญ่เลย ไม่สนใจผู้ชายเว้ยเออนี่น้องแว่นน่ารักเลยไปใกล้สุด เยี่ยมกูดนี่น้องคนนี้ครับผม ที่ต้องการ นะครับ แค่ดูภาพแล้วมัน เอ็กซ์ ดี โอเคครับผมก็ประมาณประมาณนี้นะครับอืม เยี่ยมกูด อัพสิครับอัพสิครับ ก็ตามนี้แหละนะครับผม ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเกม นี้นะครับผม Memories of Wilderness อะไรสักอย่าง นะครับก็ก็ไปลองเล่นดูนะครับใครชอบสายนี้ก็จัดไปนะครับลงชั้นล่างได้เลยนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ นะครับผมโอเค ไปละ